หนังสือเสียง เรื่อง ความลับของคนที่ขายอะไรก็สำเร็จ Selling Secret เชอร์มาน รัตนพงษ์ตระกูล เขียนและอ่าน คำนำผู้เขียน ถ้าคุณคิดถึงการมีอิสระ ความท้าทาย และความร่ำรวย การขายคือสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้น คุณต้องรักมันด้วยซ้ำ เชื่อว่าเป้าหมายชีวิตอันดับหนึ่งของคนมากมายคืออยากรวย แต่กี่เปอร์เซ็นต์ในคนมากมายนั้นที่รวยจริงๆ แน่นอนไม่เกิน 1% เพราะคน 99% ไม่เคยฉุกคิดว่าเครื่องมือเดียวในโลกที่จะทำให้เขารวยได้คือการขาย ถ้าเขาไม่เดินเข้ามาในโลกแห่งการขาย ทั้งที่ในยุคสมัยเนี่ยคือยุคแห่งการขาย เขาย่อมไม่ใช่หนึ่งในคนที่จะทำเงิน หรือสร้างรายได้มากที่สุดแน่นอน บางคนรู้ว่าการขายคือเครื่องมือที่ดีที่สุด ที่จะช่วยให้เขามีชีวิตที่สำเร็จและร่ำรวยกว่าคนอื่นหลายเท่า แต่เขากลัวการขาย เขาคิดว่าชีวิตเนี่ยเขาจะไม่มีวันกล้าขาย และถึงจะกล้าก็ไม่มีวันขายสำเร็จ ไม่แปลกที่คนส่วนใหญ่คิดเช่นนี้ และจะว่าไปก็ดี เพราะเมื่อมีแค่คนส่วนน้อยที่กล้าขาย นั่นคือโอกาสที่ดีมากๆ ที่คนที่กล้าขายจะทำเงินมหาศาล แม้ยุคนี้กลายเป็นยุคที่ทุกคนมีโอกาสในการขาย ทำให้การขายยิ่งดูยาก แต่เชื่อไหมว่า การขายให้รวยเป็นเรื่องส่วนตัว อยู่ที่ความสามารถของใครของมัน คนที่ขายเก่งๆ จะโลดแล่นในโลกแห่งการขายได้อย่างไม่ต้องกลัวใคร ด้วยความมั่นใจ เทคนิค และประสบการณ์ของเขา พูดง่ายๆ ไม่ว่าจะมีคนกระโดดลงมาขายสักกี่คน จะยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่แคร์เลย และพวกเขาจะยังขายสำเร็จทุกครั้ง เพราะพวกเขารู้หลักการที่เป็นสุดยอดความลับของการขายที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ นั่นคือ ขายแค่ 1% แต่จูงใจ 99% ใช่ คุณจะได้เงินจากผู้คนง่ายที่สุด เมื่อคุณใช้เวลาและความพยายามแค่ 1% ในการขาย และใช้เวลาและความพยายาม 99% ในการจูงใจ ถ้าคุณเข้าใจหลักการที่เป็นสุดยอดความลับนี้ คุณจะเป็นนักขายที่แตกต่างและไม่เหมือนใคร และถึงแม้คุณจะไม่ได้เป็นนักขายมืออาชีพ คุณก็จะสามารถขายอะไร ให้ใคร ที่ไหน เมื่อไหร่ก็ได้ รวมทั้งขายตัวคุณเอง เพราะคุณไม่ใช่นักขายที่ผู้คนวิ่งหนี แต่คือนักจูงใจที่ผู้คนวิ่งเข้าหา และความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ไม่ว่าคุณเป็นนักขายหรือไม่เคยขายมาก่อน เมื่อคุณรู้หลักการที่เป็นสุดยอดความลับนี้ คุณจะมีแต้มต่อเหนือทุกคน สิ่งที่ผู้เขียนได้อธิบายในหนังสือเล่มนี้ ไม่ใช่เทคนิคการขายแบบเดิมๆที่เป็นสูตรตายตัวว่าต้องทำอย่างนี้แล้วจะขายสำเร็จทุกที่กับทุกคน ซึ่งไม่ใช่ความจริง แต่ผู้เขียนนำเสนอสุดยอดความลับของการขาย ซึ่งผสมผสานระหว่างจิตวิทยาการอ่านคน การโน้มน้าวจูงใจคน และการเอาชนะใจคนแต่ละแบบที่แตกต่างกันในแต่ละสถานการณ์ ใช่ เป็นอะไรที่มากกว่าการขายอย่างแน่นอน ผู้เขียนมั่นใจว่าคุณจะตื่นเต้นและเร้าใจตลอดเวลาที่อ่านหนังสือเล่มนี้ ตั้งแต่หน้าแรกจนหน้าสุดท้าย ถ้าคุณเรียนรู้สุดยอดความลับการขายที่บอกไว้และนำไปใช้ การันตีว่าผลลัพธ์จะเหนือชั้นกว่าที่คุณคาดคิด เพราะทุกหลักการผู้เขียนได้นำมาจากประสบการณ์จริง ในการคิดค้นและลองใช้จิตวิทยาเหล่านี้กับผู้คนของผู้เขียนเอง ซึ่งทำให้ผู้เขียนประสบความสำเร็จในการทำงาน ทำธุรกิจ และสร้างรายได้อย่างเป็นอิสระมาตลอดชีวิต รวมทั้งผู้เขียนยังได้เรียนรู้แนวคิดของสุดยอดนักขายที่ประสบความสำเร็จระดับโลกที่สอดคล้องกันเพิ่มเติมด้วย จึงต้องบอกว่า หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่นักขายเท่านั้นที่ต้องอ่าน แต่ทุกคนในโลกต้องอ่าน ผู้เขียนเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะปลุกกระตุ้นจิตวิญญาณนักขายของคุณให้ฮึกเหิม และปลุกความเชื่อมั่นในระดับที่คุณไม่เคยมีมาก่อน แม้คุณไม่เคยขาย หรือไม่เคยคิดจะขาย หนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณรู้ว่า ถ้าคุณอยากรวย เครื่องมือที่ดีที่สุดในโลกคือการขาย แต่เครื่องมือที่เหนือกว่าการขายคือการจูงใจ และถึงเวลาแล้วที่คุณต้องลองมัน รับรองไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ขายได้ เพราะสิ่งเดียวที่คุณต้องการ คือความลับของคนที่ขายอะไรก็สำเร็จ ซึ่งเป็นหนังสือที่มีอยู่ในมือคุณแล้วในตอนนี้ คุณโชคดีจริงๆที่พบหนังสือเล่มนี้ ความร่ำรวยมหาศาลกำลังรอคุณอยู่ คุณพร้อมหรือยังที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ และเคล็ดลับที่น่าตื่นเต้นจากผู้เขียนในหน้าถัดไป เชอร์มาน รัตนพงษ์ตระกูล บทที่ 1 คุณต้องขายตัวเองให้ตัวเองก่อน ถ้าคุณเจอตัวคุณเอง คุณจะอยากคุยด้วยไหม คำถามนี้สำคัญมาก เพราะคุณจะขายตัวเองได้หรือไม่ได้ อันดับแรกก็รู้ได้จากคำตอบของคุณนี่แหละ อีกอย่าง คุณต้องเห็นภาพตัวเองในสายตาคนอื่นได้ชัดว่า พวกเขามองคุณยังไง ไม่ว่าคุณปรากฏตัวที่ไหนก็ตาม คนส่วนใหญ่สนใจคุณไหม สมมุติคุณเดินเข้าไปในร้านกาแฟ ตอนที่คุณกำลังยืนสั่งกาแฟ จะมีคนในร้านมองคุณไหม แล้วเขาจะคิดว่าคุณเป็นใคร คุณน่าจะเป็นคนสำคัญคนหนึ่งที่เขาไม่รู้จัก หรือแค่คนธรรมดา และถ้าคุณเข้าไปทำความรู้จัก เขาจะคุยด้วยอย่างตื่นเต้น หรือเดินหนี สุดท้าย ถ้าคุณพูดอะไรออกมา เขาจะเชื่อคุณไหม เขาอาจเป็นใครก็ได้ อาจฉลาดกว่าคุณ เก่งกว่าคุณ เป็นเศรษฐีมีเงิน100 ล้าน หรือเป็นแค่คนธรรมดา เชื่อคนง่ายหรือไม่เชื่อคนง่าย ใครก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณพูดกับเขา เขาจะเชื่อคุณไหม จงเข้าใจว่าคุณจะขายตัวเองได้หรือไม่ได้ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณขายอะไรก็ตามได้หรือไม่ได้เนี่ย ไม่เกี่ยวกับความคิดของคนอื่นที่มีต่อคุณ แต่เกี่ยวกับความคิดของคุณที่มีต่อตัวเอง และคุณก็แสดงมันออกมา แล้วทำให้คนอื่นเชื่อเช่นนั้น สมมุติถ้าคุณคิดว่าคุณมันก็แค่ไอ้กระจอกคนหนึ่ง ขายอะไรได้สำเร็จสักครั้งนี่ก็เหลือเชื่อละ คุณจะแสดงมันออกมายังไงต่อหน้าลูกค้าที่นั่งอยู่ตรงหน้าคุณ คุณก็จะทำตัวเล็กๆ พูดจาแบบขอไปที ได้แต่หวังในใจว่าเขาอาจจะซื้อมัน หรือถ้าเขาไม่ซื้อมันก็ไม่แปลก เพราะถ้าเป็นคุณก็คงไม่ซื้อของจากคนอย่างคุณ ตรงกันข้าม ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นนักขายมืออาชีพ คุณไม่เคยเสียเวลาไปคุยกับใคร และไม่เคยทำให้ใครเสียเวลาที่คุยกับคุณ ทุกสิ่งที่คุณขายและนำเสนอ มีแต่น่าสนใจและยอดเยี่ยม ที่สำคัญ คุณดูดี มั่นใจ มีเสน่ห์จัดจ้าน และมีความสามารถในการโน้มน้าวจูงใจคน ระดับหาตัวจับยาก มันไม่เคยยากเลย ที่จะทำให้คนชอบและเชื่อคุณ และคุณก็ทำสำเร็จทุกครั้ง ไม่สำคัญที่คุณขายได้หรือไม่ได้ แต่สำคัญที่คุณเข้าไปติดในหัวคนที่คุณคุยด้วยทุกครั้ง ถ้าคุณคิดแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น คุณจะนั่งคุยกับทุกคนได้อย่างสง่าผ่าเผยแค่ไหน คุณจะพูดได้ลื่นไหลและเป็นมืออาชีพแค่ไหน และความมั่นใจของคุณจะท้าทายคนอื่นแค่ไหน ให้เขาลองซื้อสิ่งที่คุณขาย หรือยอมรับข้อเสนอของคุณ เพราะความมั่นใจเกิน 100% ของคุณ พาเขาไปถึงจุดที่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ตอนนี้คุณจินตนาการและเห็นภาพนักขายที่เก่งกาจคนนั้นแล้ว ติดตรงที่มันยังไม่ใช่คุณ คุณยังไม่เห็นภาพตัวเองเป็นเช่นนั้นได้ ไม่ใช่เพราะความสามารถคุณไม่ถึง แต่เพราะคุณยังไม่เห็นมันแม้ในจินตนาการ อะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นได้ คุณต้องเชื่อมัน และคุณต้องเห็นมันซะก่อน เห็นมันในความคิดของคุณ ที่เหลือทุกอย่างจะจัดการตัวมันเอง เปลี่ยนจินตนาการภาพตัวเองสมัย เลิกคิดถึงตัวเองในแบบที่เป็นอยู่ เช่น ฉันขายไม่เก่ง ฉันประหม่า ฉันไม่ดึงดูดสายตาใคร บางคนมองตัวเองแย่ยิ่งกว่าที่เป็น และคุณก็มีดีกว่าที่คุณคิด จำไว้ ไม่สำคัญว่าคุณเป็นใคร แต่สำคัญว่าคุณอยากเป็นใคร แล้วคุณต้องมีจินตนาการภาพนั้นให้ชัด สเต็ปต่อไปคือทำให้มันเป็นจริง ไม่ว่าคุณต้องทำอะไรก็ตาม คุณจะเป็นคนที่คุณเห็นได้ในจินตนาการเท่านั้น ลองหลับตาแล้วนึกภาพตัวเองใหม่ ฉันดูดีสุดๆ ฉันขายเก่ง ฉันเป็นที่ชื่นชอบของผู้คน จากนั้นจินตนาการภาพตัวเองเมื่อเวลาผ่านไป3ปี ฉันประสบความสำเร็จ ฉันรวย ฉันมีความสุข และฉันมั่นใจสุดๆ ระดับที่ไม่มีอะไรหยุดยั้งหรือขวางหน้าฉันได้ ถ้าคุณเห็นภาพนี้ชัดเจน คุณจะยิ้ม และรู้สึกดีอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วคุณจะเริ่มเดินไปมองกระจก และถามตัวเองว่า ฉันต้องทำอะไร ถึงจะแต่งตัวแบบนั้น มีบุคลิกแบบนั้น และพูดจาแบบนั้นได้ จากนั้นคุณจะเริ่มทำสิ่งที่คุณต้องทำ เพื่อเป็นในสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณเป็นได้ แต่คุณแค่ต้องเข้าใจว่า เรือพายลำเล็กๆ เก่าคร่ำครึ จะไม่สามารถไปถึงเกาะที่สวยงามและแสนไกล คุณต้องสร้างเรือลำใหญ่ที่แข็งแรง พอจะฝ่าพายุได้ จึงจะไปถึง เปรียบได้ดั่งการที่คุณฝันอยากขายให้สำเร็จ ขายให้รวย และได้เงินนับร้อยๆล้านมาเข้ากระเป๋าคุณ คุณย่อมต้องมีคุณสมบัติที่คนเหล่านี้มี ถ้าไม่มี คุณต้องทำตัวเองให้มี เอากฎไปเลย 3 ข้อ คือคุณต้องดูดี มั่นใจ และพูดเก่ง เอาแค่นี้ก่อน กลับมาที่เรือ คุณรู้ไหม ถ้าคุณเป็นเรือพายลำเล็กๆ เก่าคร่ำครึ คุณจะพาตัวเองไปถึงไหนได้ไกลสักเท่าไหร่กันเชียว นั่นแหละคือสิ่งที่คนอื่นเขาจะมองคุณ ถ้าแวบแรกเขาเห็นคุณแล้วคิดว่า คนนี้ไม่น่าจะมีอะไรดี ไม่น่าจะสำเร็จ ไม่น่าจะรวย เขาจะคิดไปไหนกับคุณไหม เขาจะเชื่ออะไรที่คุณพูดไหม นอกจากคิดว่า เอาตัวเองให้รอดก่อน แล้วค่อยมานำเสนอว่าอะไรดีสำหรับฉัน แต่ถ้าเขามองคุณแวบแรก คนนี้น่าจะมีความสุข น่าจะสำเร็จ น่าจะรวย ช่วยไม่ได้ถ้าบุคลิกที่จัดจ้านของคุณทำให้เขาคิดแบบนั้น คุณก็เปรียบเสมือนเรือสำราญลำใหญ่ที่สวยงาม อลังการ หรูหรา ใครๆก็อยากขึ้นเรือไปกับคุณ เพื่อไปถึงเกาะที่สวยงาม นั่นหมายถึงถ้าชีวิตของคุณดี คุณจะทำให้ชีวิตเขาดีด้วยได้ และถ้าคุณบอกให้เขาทำอะไร เขาไม่ต้องลังเลเลยที่จะเชื่อ เอาล่ะ ทีนี้จินตนาการภาพตัวคุณเอง ยืนอยู่บนเรือสำราญลำใหญ่ แต่งตัวดูดีชะมัด กำลังโบกมือเรียกคนขึ้นเรือ และตะโกนด้วยรอยยิ้มกว้างว่า มากับผม ผมจะพาพวกคุณไปสุขสำราญที่เกาะสวรรค์อันสวยงาม ที่คุ้มค่ากว่าเงินที่คุณจ่ายมา100 เท่า ใช่ นี่คือสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นจริงในโลกการขาย ท่ามกลางคน 99% ที่พยายามแข่งแย่งกันขาย ที่ขายแล้วไม่ค่อยสำเร็จ จะมีคน 1% ที่ใครๆเห็นแล้วชอบ และเชื่อ และขายสำเร็จได้โดยง่ายในทุกครั้ง และพวกเขาน่าจะได้เปรียบกว่าตลอดไป เพราะพวกเขารู้ความลับบางอย่าง ซึ่งนั่นเริ่มจากการขายตัวเองให้ตัวเองก่อน ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังจินตนาการภาพตัวเองยังไง ขอถาม3คำถาม คุณชอบคุณไหม คุณตื่นเต้นกับคุณไหม และคุณเชื่อคุณไหม ถ้าใช่คุณผ่านแล้ว แต่ถ้าไม่คุณยังไม่ผ่าน ยังมีอะไรที่ต้องปรับปรุงอีก ตามที่บอกในกฎ 3 ข้อ บุคลิกภาพ ความมั่นใจ หรือการพูด จงหาจุดบกพร่องของคุณ แล้วปรับปรุง พัฒนา ทุกอย่างเรียนรู้และฝึกฝนกันได้ คุณแค่ต้องเริ่มเดี๋ยวนี้เท่านั้น จะขายลูกค้ากลุ่มไหนก่อนเป็นอันดับแรก ความลับของคนที่ขายแล้วรวยเป็นว่าเล่น คือพวกเขาเข้าใจว่า ขายเก่ง ไม่ได้หมายถึงขายแล้วจะร่ำรวยมหาศาล เพราะจริงๆแล้วขายเก่งคือขายได้ทุกอย่างและขายได้ทุกคน เจออะไรก็หยิบมาขายได้ เจอใครก็เข้าไปขายได้ เพราะคุณเป็นคนพูดเก่ง ลื่นไหล และไม่กลัวที่จะเข้าหาผู้คน แต่ถ้าคุณเป็นคนขายเก่ง คุณจะลงเอยที่รวยไหม อาจจะไม่ เพราะคุณขายได้เงินจากลูกค้าทั่วไป และทำเช่นนั้นไปเรื่อยๆ เมื่อลูกค้าซื้อของจากคุณครั้งหนึ่ง ไม่ได้หมายถึงเขาจะซื้อครั้งหน้าอีก หรือแม้แต่จะจำหน้าคุณได้ การติดต่อหรือนัดเจอเขาอีกแทบเป็นไปไม่ได้ และอาจจะน่ารำคาญด้วย เพราะเขาไม่ได้รู้สึกอะไรที่พิเศษกับคุณ เขาแค่เคยซื้อของของคุณหนึ่งครั้ง และในความคิดของเขามันจบแค่นั้น แต่คนที่ขายแล้วร่ำรวยมหาศาลไม่ได้เจาะจงลูกค้ากลุ่มนี้ ลูกค้าทั่วไปกลุ่มใหญ่ถึง 90% ไม่ได้ทำเงินให้เขาเท่าลูกค้า 10% ที่คลั่งไคล้เขา และสามารถตัดสินใจซื้อทุกอย่างที่เขาขายในทุกครั้งอย่างง่ายดาย ลูกค้ากลุ่มนี้คือใคร ทำไมคุณต้องเจอเขา ทำไมคุณต้องขายของให้เขาเป็นกลุ่มแรก และทำไมคุณต้องสะสมคนกลุ่มนี้ไว้ให้เยอะๆ นั่นเพราะเขาชอบคุณ เขาต้องการคุณ และเขาจะสนับสนุนคุณเรื่อยไป ลูกค้า 10% นี้แบ่งเป็น2กลุ่ม เพราะพวกเขาแตกต่างกัน 1. กลุ่มที่ชอบคุณ สไตล์คุณ และคุยถูกคอ คุณเป็นใคร สไตล์ไหน ลองถามตัวเอง ดูจากบุคลิก นิสัย และความคิด ถ้าคุณเข้าไปหากลุ่มที่เป็นสไตล์คุณทุกอย่างจะง่ายมาก 1. เพราะคุณเป็นตัวของตัวเองได้ 2. เพราะคุยกันถูกคอ 3. เพราะคุณขายตัวเองให้คนที่ชอบคุณ ได้ง่ายกว่าคนที่ไม่ชอบคุณ และเมื่อเขาชอบคุณ เขาก็ซื้อของคุณ นี่คือหลักการง่ายๆ แน่นอน มันเสียเวลากว่าที่คุณจะเข้าไปหาคนที่เห็นหน้าคุณแล้วไม่ชอบตั้งแต่ทีแรก หรือมองโลกและคิดแตกต่างกับคุณทุกอย่าง จนคุณแทบจะลุกหนี แต่ใช่ว่าคุณจะทิ้งลูกค้ากลุ่มนี้ คุณแค่เข้าหาลูกค้ากลุ่มที่เปิดรับคุณทันทีก่อน เพื่อให้ขายสำเร็จง่ายขึ้น ดีกว่าไปหน้าดำคร่ำเครียดกับลูกค้าที่ไม่ชอบคุณ หรือไม่ชอบใครก็ตามที่มาขายอะไรให้เขา และเห็นตัวเองขายสำเร็จยากสุดๆ ตอนที่คุณยังมือใหม่ คุณจะเสียพลังงานเปล่าๆ 2. กลุ่มที่คุณเติมในสิ่งที่เขาขาดได้ ถ้าคุณมีความมั่นใจแต่เขาไม่มี ถ้าคุณมีเงินและร่ำรวย แต่เขาไม่มี ถ้าคุณหุ่น fit and firm สุดๆ แต่เขาไม่ นั่นแหละ เขาต้องการคุณ เขาอยากเป็นเหมือนคุณ เพราะเขาอยากให้คุณเติมในสิ่งที่เขาขาด เพราะคุณช่วยเขาได้ คุณเข้าไปหาคนกลุ่มเนี่ย บอกสิ่งที่คุณมีในสิ่งที่เขาขาด เป็นแรงบันดาลใจให้เขาเห็น และบอกเขาว่าคุณจะช่วยเขาได้ยังไง แล้วขายมัน คนกลุ่มนี้จะรู้สึกดีกับตัวคุณมาก ถ้าคุณช่วยเขาได้จริง เขาจะเป็นลูกค้าที่ติดคุณแหงก คอยชื่นชม และเป็นการตลาดให้คุณตลอดกาล ทำไมต้องขายลูกค้าสองกลุ่มนี้ก่อนเป็นอันดับแรก เอาอะไรที่ง่ายไว้ก่อนยาก ในโลกของการขายคุณต้องคิดแบบนี้ ที่สำคัญต้องรู้ว่าง่ายคืออะไร คือลูกค้ากลุ่มไหน แล้วเข้าไปหากลุ่มนั้น เพิ่มชั่วโมงบิน สะสมความสำเร็จให้ตัวเอง และทำให้คุณยิ่งแน่ใจว่าคุณขายตัวเองได้ แล้วคุณจะฮึกเหิมพอที่จะไปเริ่มเล่นกับอะไรที่ยากและท้าทายขึ้น ไม่สำคัญว่าคุณเป็นใคร แต่สำคัญว่าคุณอยากเป็นใคร และคุณต้องมีจินตนาการภาพนั้นให้ชัด สเต็ปต่อไปคือทำให้มันเป็นจริง
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks